จากชีวิตติดลบเจอวิกฤตหลังคุณพ่อเสียที่บ้านเนี่ยติดหนี้นะคะหลักล้านเลย คุณแม่นะคะต้องขายของนะคะที่ตลาดนัดทุกวันนะคะกำไรได้หลักร้อยต่อวันค่ะ แต่ชีวิตทุกวันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าพลิกฟ้าพลิกดินกับ The iCon จริงๆค่ะ จากคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยทุกวันนี้ค่ะ สามารถมีรถในฝันคันนี้ได้ ไม่คิดว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิตนะคะ จะสามารถได้ครอบครองรถเบนซ์ SLK เปิดประทุน ขอบคุณ Big Boss จริงๆค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้สำคัญหรอกว่าวันนี้เรามีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้สำคัญว่าเรามีหนี้มากแค่ไหน แต่มันสำคัญตรงที่ว่าวันนี้เรามองตัวเองยังไง เรายังคงให้โอกาสตัวเองอยู่หรือเปล่าตราบใดก็ตามนะครับที่เรายังให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ เหมือนกับที่พี่ออนพี่ซีได้ให้โอกาสตัวเองเมื่อ สาม ปีที่แล้วครับ มันก็เลยนำมาสู่ความสุขความสำเร็จในวันนี้ได้ยินดีด้วยครับ
วันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่พี่ทั้งสองคนค่ะ ได้ก้าวขึ้นมาสู่ความสำเร็จในธุรกิจในวันนี้ เชื่อว่ารถคันนี้ค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายที่การันตีถึงความสำเร็จ ความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่ทั้งสองคนนะคะ ก็ยินดีจากใจค่ะ
ปาฏิหาริย์ในชีวิตของทุกคนสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะว่าชื่อเรียกอีกคำหนึ่งของคำว่าปาฏิหาริย์คือคำว่าพยายามค่ะ